ฮัลโหลครับ กลับมากับอีกคลิปหนึ่งเนาะ กลับมาอีกไลฟ์หนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลย ขอโทษด้วย late นะครับ วันนี้ที่มาไลฟ์ เนาะ ยังไงใคร เข้ามาแล้วนะครับ กดทักทายกันใหม่มาหน่อยเนาะว่าไม่รู้ว่าได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ วันนี้หมอเอกใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแหละ ถ้าหลังจากใช้ไมค์เนาะ เพราะว่าทำโซเชียลมีเดียมาเป็นแบบ สักระยะหนึ่งอะไรเงี้ย ก็มาได้สักประมาณ เกือบเกือบปีแล้วล่ะนะครับ ที่เริ่มมาทำพวกโซเชียลมีเดียมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยครับต่างๆ ก็เลยคิดว่าตัดสินใจซื้อไมค์แหละ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเออไมค์มันแบบ เสียงมันเบาอะไรเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าพอใช้ไมค์ตัวนี้เสียงมันดีขึ้นไหม แต่ว่าพอดูจากคลิป YouTube หรือว่าคลิปใน TikTok อย่างเงี้ย ที่หมอเอกแบบ มีช่อง หมายถึงว่าคลิปต่างๆอะไรเงี้ย ก็ดูเสียงโอเคขึ้น เสียงมันตัดในเรื่องของพวก noise cancelling ก็คือติด noise reducing ก็คือตัดในส่วนของเสียงรอบๆข้างได้โอเคขึ้นเนาะ ครับวันนี้เดี๋ยวชวนคุยกันไปก่อนนะครับ ต้องขอโทษทีนะวันนี้มาไลฟ์ช้าเลย นะครับ เพราะว่าพอดีติดธุระ นะครับ ติดธุระก็เลยมาไลฟ์ช้าหน่อยนะครับ ยังไงใครไลฟ์อ่ะไม่ใช่ใครไลฟ์ใครเข้ากันมาแล้วเนี่ย เข้ามาแล้วก็รบกวน กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคอมเมนต์กันมากันก็ได้นะครับ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนหัวข้อไลฟ์ไปเรื่อยๆแหละนะครับ ก็อันนี้มาพูดในฐานะที่เราเป็น trainee คนหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนเป็น one of the student for this project, for this program นะครับ ก็คือเป็น trainee นะครับ ทีนี้หัวข้อที่เราจะพูดก็คือ how to นะครับ การที่ ได้ทุนนะครับไปเรียนต่อนะครับ2ปีนะครับ จาก FAO เนาะเรียนต่อด้านระบาดวิทยานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นหมอระบาดอะไรเงี้ยครับ เป็น epidemiologist นะครับ เป็น epidemiologist นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากฟังหรือว่า อยากจะให้ทุกคนนะครับ แบบเหมือนกับว่าได้ประโยชน์ไปทั่วๆกันเนาะทีนี้อยากให้ทุกคนอ่ะกดแชร์ โพสต์นี้กดแชร์ ในส่วนของ ไลฟ์นี้ไปให้ทุกคนฟังด้วยครับ นะครับ โอเคครับ เหมือนมีคนเข้ามากันบ้างแล้วเนาะยังไงก่อนที่จะพูดในไลฟ์นี้ก็อาจจะขอเกริ่นไปคร่าวๆก่อนอะไรเงี้ยครับ อาจจะรอให้ traffic มันแน่นขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็มา late ด้วยต้องขออภัยนะครับ นัดกันไว้ว่าจะมา3 ทุ่มแต่นี่3 ทุ่มครึ่งแล้วเพิ่งได้มาไลฟ์ เนาะโอเคครับ ใคร เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้นะครับการงานการเงินนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้หมอเอกไม่ได้พูดเรื่องการเงินนะหมอเอกมาพูดเรื่องทุนเรียนต่อนะครับแต่จริงๆเรื่องที่จะพูดที่จริงๆรู้สึกว่าอินมากก็คือเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องภาษาอะไรเงี้ยครับเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆคือหมอเอกรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาเรื่องการเงินกับเรื่องภาษาได้ดีเนี่ยโอเคแหละเราก็จะมีชีวิตที่ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นไปอีกหลายหลายระดับไปแหละแล้วก็มั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับถ้ามีการเงินมีพื้นฐานการเงินที่ดีนะ โอเค ครับ วันนี้นะครับ โอเคหัวข้อที่จะพูดนะครับก็คือเป็นหัวข้อ how to นะครับ how to ได้ทุนนะครับเรียนต่อด้านระบาดวิทยาจาก FAO ต้องบอกว่า FAO คืออะไรนะครับ FAO ก็คือเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ UN ภายใต้ United Nations นะครับ FAO เนี่ย เป็นหน่วยงานนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเกษตร นะครับแล้วก็อาหารเป็นองค์กร อาหารและการเกษตรแห่งชาติอะไรเงี้ยครับระดับชาติอะไรเงี้ยครับ ซึ่งองค์กรเนี้ยเขา ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของพวก คล้ายๆเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของพวก อาหารว่าในแต่ละพื้นที่ของโลกเราเนี่ยมีอาหารขาดแคลนไหมอะไรเงี้ยครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องด้านปศุสัตว์ด้านสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ FAO เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับทางสัตวแพทย์ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเขาจะอยู่ภายใต้UN เนาะหรือ United Nations นะครับทีนี้เขาก็ให้ทุนนะครับเกี่ยวกับด้านระบาดวิทยาซึ่งระบาดวิทยาเนี่ยโอเคแหละมันเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดเนาะเขาก็ให้ทุนมาเรียนต่อด้านโรคระบาดซึ่งทุนนี้จะเป็นทุนในเอเชียและแปซิฟิกนะครับคือเป็นทุนที่ไม่ได้ให้ทั่วโลกนะครับให้แค่ประเทศที่อยู่ในเอเชียและ Asia and Pacific นะครับคือเขาให้ประเทศเหล่านี้เท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะสมัครเข้าไปได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขา base ที่เมืองไทยหมายถึงว่าเขาจัดการเรียนการสอนทั้งหมดเนี่ยที่มหาลัยที่ไทยนะครับทีนี้เนี่ย ในส่วนของโควต้าของนักเรียนไทยเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะกว่าโควต้าของ trainee ไทยก็จะค่อนข้างเยอะกว่านะครับ trainee ไทยเนี่ยปีนึงก็จะมีโควต้าประมาณ 3-5 ที่นั่งนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยก็อาจจะมีแค่ 1-2 ที่นั่งแค่นั้นนะครับอย่างปีของหมอเอกเนี่ยเป็นรุ่นที่15นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีคนอยู่ทั้งหมด12 คนครับ12 คนซึ่งเป็นคนไทยแค่5คนนะครับแล้วก็เป็นคนต่างชาติ7คนนะครับคนไทยทั้ง5คนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่มาจากกรมปศุสัตว์อย่างเดียวนะเป็นคนที่มาจากกรมอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับทีนี้ถ้าใครสนใจอ่ะลองสมัครดูนะครับเขาประกาศปีละ1ครั้งนะครับประกาศรับสมัครเนาะโครงการนี้เป็นโครงการอะไรนะครับโครงการชื่อว่า RFETP แล้วก็ V นะครับยาวหน่อยนะ RFETPV นะครับย่อมาจากอะไรนะครับย่อมาจาก Regional นะครับ Field Epidemiology Training Program for Veterinarian นะครับก็คือเป็นโครงการคล้ายๆเหมือนพัฒนาโครงการพัฒนา นายสัตวแพทย์ นะครับด้านระบาดวิทยาภาคสนามอะไรประมาณนี้ครับถ้าแปลเป็นไทยนะ ทีนี้โครงการนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเหมือนโครงการที่มีการจัดอบรมเรื่องระบาดวิทยานะครับโดยกรมปศุสัตว์เนี่ยอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันเป็นโครงการที่พิเศษตรงที่ว่า1โครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นทุนนะครับมาจากต่างประเทศก็คือเป็นทุนมาจากองค์กรต่างประเทศคือทุนจาก FAO เขาจะ support นะครับเขาจะ sponsor ทุนต่างๆเนี่ย เป็น full scholarship เลยนะครับจ่ายทั้งค่าเรียนให้นะครับจ่ายทั้งค่าเดินทางนะครับจ่ายทั้ง ค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับรายวันแล้วก็ค่าที่พักด้วยแล้วก็การเดินทางระหว่างทริปที่ต้องไปเนี่ยเขาก็ provide ให้ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ free everything is free นะครับก็คือฟรีทุกอย่างเลย นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีการคัดเลือก อยู่ในระดับหนึ่งที่เขาจะให้ใครหรือไม่ให้ใครอะไรเงี้ยครับสำหรับโครงการ RFETPV นะเกริ่นก่อนว่า RFETPV เนี่ยจริงๆแล้วว่า มันมีประมาณ15รุ่นแล้วรุ่นที่หมอเอกเรียนเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่15นะครับแต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็เขาก็อาจจะมีคนไม่ครบไม่ถึง10คนหรืออาจจะมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับทีนี้โครงการนี้มันเป็นโครงการที่มาจาก FETPV ของคนก่อนไอ้ FETPV เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันคือโครงการระบาดของคนคล้ายๆเหมือนคนที่เขาไปเรียนต่อหมอคนที่เขาไปเรียนต่อด้านระบาดวิทยาที่เป็น residency เป็นแพทย์ประจำบ้านอะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นลักษณะของไปเรียนต่อบอร์ดหรือว่าได้ทุนมาเรียนปริญญาโทของด้านระบาดวิทยาอะไรเงี้ยครับก็ของจะมีของคนมาก่อนละหลายปีแต่ของสัตวแพทย์เนี่ยด้านระบาดวิทยาของสัตวแพทย์เนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงาน ราชการนะก็คือของกรมปศุสัตว์เนี่ยก็จะมีอยู่15 รุ่นนะครับมีประมาณ15 ปีนะครับก็ไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากอะไรเงี้ยครับก็มีมาในระดับหนึ่งเนาะทีนี้ เขาจะประกาศรับสมัครเมื่อไหร่นะครับเขาจะประกาศรับสมัครเนี่ยประมาณช่วง ประมาณต้นปี นะครับต้นปีของทุกปีเนี่ยเขาจะมีการประกาศรับสมัครไม่เกินเดือนพฤษภาครับเขาจะมีการประกาศรับสมัครมาตั้งแต่เดือน มกราคมกุมภามีนาอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มประกาศรับสมัครนะครับให้ นายสัตวแพทย์นะครับทุกท่านจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยงานราชการนะคุณอยู่ในหน่วยงานเอกชนก็ได้เพราะว่า ปีก่อนๆนะก็มีนายสัตวแพทย์ที่มาจากหน่วยงานเอกชนเช่นมาจากบริษัทเอกชนข้างนอกบริษัทมหาชนข้างนอกอะไรเงี้ยครับเขาก็มาเรียนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็แต่ว่า ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็น นายสัตวแพทย์ที่อยู่ใน กรมของราชการที่อยู่ในกรมปศุสัตว์เป็นส่วนใหญ่ก็จะมีกรมอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับกรมประมงกรมทรัพยากรทางทะเลอะไรเงี้ยครับก็จะมีหลายๆกรมนะครับที่เข้ามา หมายถึงว่าเข้ามาร่วมเข้ามาเรียนเข้ามาได้รับทุนแล้วก็มาเรียนสำหรับโครงการนี้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้พอเขาประกาศรับสมัครปุ๊บเนี่ยเขาจะมี ขั้นตอนแรกนะครับเขาจะสกรีนเบื้องต้น โดยการเขาจะดูจากโปรไฟล์ของเราก่อน เขาก็จะมีพวกแบบคำถามต่างๆเนี่ยครับเข้าไป สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมอทุกคนที่เข้ามา สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาฟังไลฟ์นะครับ ฝากกดไลฟ์กด love กดแชร์โพสต์ไปให้หน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ทุนเรียนต่อของ FAO นะครับ ด้านเรื่องหมอระบาดเนาะ ครับ2ปีนะครับ ทีนี้ต่อครับ ทีนี้เขาก็จะมีการคัดเลือกโดยการที่หนึ่งก็คือเราต้องตอบคำถามทุกอย่างนะครับ คือมันจะเป็นคำถามภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องตอบภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มันจะมีการให้ส่ง proposal เพราะว่าเขาว่าจะให้เราทำวิจัย นะครับ เขาจะให้ทำวิจัยในแต่ละโมดูลที่ไปเรียนเนี่ยครับ แต่ละโมดูลก็คือแต่ละครั้งที่ไปเรียนมันก็จะประกอบด้วยจำนวนเดือนกี่เดือน เดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เขาจะให้ทำวิจัยนะครับให้ทำวิจัยส่ง แต่ว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปเรียนเนี่ย ก่อนที่เขาจะได้รับการคัดเลือกเนี่ย เขาก็จะมีการให้คุณส่ง proposal ก่อนนะครับ ซึ่งเวลาคุณส่ง proposal ไปอะครับ เวลาคุณส่ง proposal ไปนะ เขาก็จะ ดูจากว่าเออเนี่ยมันน่าสนใจไหมแล้ว proposal คุณมันตอบโจทย์อะไรบ้าง มันเห็นภาพยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ คือขอแค่ให้คุณน่ะส่งใบสมัครที่ตอบคำถามไป น่าจะประมาณ 4-5 หน้า เป็นคำถามภาษาอังกฤษยาวๆ แล้วก็คุณต้องส่งเป็น draft proposal นะครับ draft proposal เนี่ยหนึ่งแผ่น one เขาเรียกว่า one page draft proposal นะครับ ซึ่งเป็น proposal ว่า คือ proposal มันคืออะไร proposal มันคือลักษณะแบบคล้ายๆเหมือนโครงร่างวิจัยอะคล้ายๆเหมือนโครงร่างวิจัยว่า เราจะทำอะไรวัตถุประสงค์คืออะไร มี introduction เกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไรอะไรเงี้ยครับ หรือว่าวัตถุประสงค์วิธีการการเก็บตัวอย่างนะครับ ผลที่คาดหวังไว้ reference สำหรับ งานวิจัยของเราอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาจะให้เราเขียนไปอ่ะทีนี้หมอเอกก็ ส่งใบสมัครไปแล้วก็เขียนในส่วนของproposal ไป ทีนี้พอเขาตอบรับปุ๊บว่าโอเคเขาจะนัดสัมภาษณ์เนาะทีนี้พอเขานัดสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะนัดผ่านSkype นะครับเขาจะนัดผ่าน Skype นะครับ ทีนี้เขาจะให้สัมภาษณ์ผ่าน Skype นะครับ ก็คือ เขาก็จะนัด เวลาของเรามา เขาจะมีการ booking เวลามาว่าให้เรา Skype ผ่านกับ คนจาก FAO แล้วก็คนจากนายสัตวแพทย์นายสัตวแพทย์ที่เขาคัดเลือกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ4คนเป็นคณะกรรมการอะไรเงี้ยครับ สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างนะครับ สัมภาษณ์ รอบสัมภาษณ์เนี่ยจะสัมภาษณ์อยู่ประมาณ 30นาทีหรือครึ่งชั่วโมง นะครับ ทีนี้ ถ้าถามว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง ตอนที่หมอเอกสัมภาษณ์สำหรับรับทุนนี้ คำถามเบื้องต้นตอนแรกเขาจะถามคำถามแบบ basic in general ก่อนนะครับ เช่นถามว่า คำถามที่ปอยโดนนะ คือเขาที่โดนถามนะตอนนั้นขอคิดสักครู่นะครับ เขาถามว่า What is your position? What is the position in your working place? What is your responsibility in your responsible area? What else? They asked me so many questions about in general, like how do you like working in DLD? How long have you been working for DLD? What else? คือหมอเอกอะมีทำงานด้านสัตว์เล็กมาตลอดใช่ไหมครับ แล้วก็ย้ายมาทำงานกรมอะไรเงี้ยครับ ทีนี้เขาก็ถามคำถามว่าเออเนี่ย แล้วตอนเนี้ยแบบคุณยังแบบทำงานด้านสัตว์เล็กอยู่หรือเปล่า คุณเปิดคลินิกไหมอะไรเงี้ย คือเขาก็จะถามคำถามแบบ in general about yourself. This is the first part. This is the first question that I asked you about, like a very very in general, like a very not too deep, not too complicated question that I asked you. ส่วนคำถามถัดไปที่เขาถามอะครับก็คือเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาจะถามเรื่องงานระบาดวิทยาแล้วว่า Do you have any experience about epidemiology? And if you have it, please tell me about your experience in details. ประมาณนี้นะครับที่เขาถาม แล้วก็จะมีถามว่า Why do you like to study about epidemiology and how do you like about it? What else? ประมาณนี้ครับ แล้วก็เขาก็จะถามเรื่องของ proposal ของเราว่าที่เราเขียน proposal มาเนี่ย According to your proposal, I saw that you have the data already. I just would like to know that do you already have the data in your hand, or do you still have to find out? Do you still have to put a questionnaire or survey to get that kind of data? ประมาณนี้นะครับที่เขาถาม They say something like, "I suggest you to use your own existing data because if you go to your field and ask, like, give the questionnaire to the villager or the people in the area that you are interested in, so maybe it wastes time and it took a long time." So the things that they ask me or they suggest me about to get information or to get the data from the existing data that I have already, because I work on the rabies, so that's why they They asked me about a lot about rabies ก็คือประมาณนั้นแหละครับ ก็คือเขาก็ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแบบproposal ให้เราที่เรา propose ไปในวันที่มีการสัมภาษณ์นะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็คือต้องบอกว่า it took a long time to wait for the result. It took about almost one month to get the result of the interview result that I passed the test and that I'm got a scholarship to study for this program. คือค่อนข้างแบบรอค่อนข้างนานเหมือนกันอะไรเงี้ยครับสำหรับการที่แบบกว่าจะได้แบบได้ผลว่าเออเราผ่านหรือไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็รอมาประมาณแบบเป็นเดือนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับทีนี้สิ่งประมาณเนี้ยครับพอรู้ปุ๊บเขาก็ให้เข้าไปเรียน ซึ่งการเรียนนะครับ มันจะมีทั้งหมด3โมดูลเนาะ3โมดูลเนี่ยโมดูลคำว่าโมดูลคืออะไรคำว่าโมดูลก็คือเหมือนคล้ายๆเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนกับ step อะไรเงี้ยเหมือนกับคล้ายๆเหมือนคล้ายๆนะคล้ายๆว่า step ก็คือเหมือนมันจะมี3 step ให้เรียน step แรกก็คือแบบคุณก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแบบ surveillance เนี่ยครับเป็นการเฝ้าระวังโรคต่างๆซะส่วนใหญ่นะครับในโมดูล1หรือว่า step 1เนี่ยเขาก็จะให้คุณไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ surveillance เรื่องของระบาดวิทยาเป็นการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยานะครับแล้วเขาก็จะให้คุณทำวิจัยหนึ่งวิจัยแล้วก็ไป present ในช่วงปลายปี ซึ่งตอนเนี้ยวัยกำลังทำวิจัยตรงนั้นอยู่ เพื่อที่จะไป present ในช่วงปลายปี แต่ก็ I hope that I could finish all of that, and I need to do the follow up with the FAO staff and with a team member from this project next week. So I have to be ready, prepared for them to present it and not kind of present, but talk with them that what I have done and what I'm going to plan to do. ก็คือมีการ follow up แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้อง follow up กับ FAO follow up กับคนที่เป็น staff member อะไรเงี้ยครับเขาก็จะถามแหละว่าทำอะไรไปบ้างหรือทำอะไรอยู่แล้ว plan ว่าจะทำอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาไลฟ์ให้ฟังเนาะแล้วก็นะครับ สิ่งที่เขาพูดอีกก็คืออีกเพิ่มเติมก็คือทุนเนี้ยครับมันเป็นทุนที่ถ้าคุณเรียนจบทั้ง3โมดูลเนาะโมดูลที่2ลืมบอกไปโมดูลที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ investigation ก็คือเป็นการสอบสวนโรค investigation เนี่ยเป็นเข้าไปลงใน field จริง ไปสอบสวนโรค แล้วก็เอาข้อมูลมาทำวิจัยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับที่เขาจะโมดูล3ก็คือจะเป็นปริญญาโทนะครับ ซึ่งพอคุณผ่านจากโมดูล1โมดูล2ไปแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเนาะแล้วคุณจะไปเรียนโมดูล3เนี่ยก็คือเรียนปริญญาโทเนี่ยคุณก็ต้องหามหาวิทยาลัยที่คุณจะเรียน ซึ่งทาง FAO เขาก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของทุนให้คุณไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็น 2 years for this project, for this program, that and if you graduate from this program, you must have You must graduate from the master degree from university in Thailand, the top university ก็คือเป็นมหาลัย top น่าจะเป็น top 3 เลยครับ เป็นมหาลัยที่แบบ ก็ที่เขาจะให้เรียนนะครับ ก็หมอเอกยังไม่ถึงตรงนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูดูอยู่ว่าเออถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้ เราจะเลือกเรียนมหาวิทยาลัยอะไร มันก็จะมีจุฬานะครับ มีเกษตร มีมช เหมือนจะมีมหิดลด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าประมาณนี้แหละก็คือ 2 ปีคุณก็จะได้ปริญญาโท ถ้าคุณเรียนจบนะ เน้นว่าถ้าคุณเรียนจบนะครับ If you graduated from this program for 3 years and you will get the master degree นะครับ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่แนะนำให้ฟังเนาะ แล้วก็คุณสมบัตินะครับ ที่สิ่งที่หมอเอกรู้สึกว่าที่ต้องมีสำหรับการเรียนในโครงการนี้เลยก็คือหนึ่งก็คือด้านภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษคุณเนี่ยสื่อสารไม่ได้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรือพูดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย คุณจะค่อนข้างมีปัญหา เน้นว่าการสื่อสารนะครับ เน้นว่าทักษะที่คุณต้องใช้ก็คือโอเค ทักษะการอ่านในด้านสัตวแพทย์เนี่ยเราเรียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราเรียนในมหาวิทยาลัยคิดว่าโรงเรียนสัตวแพทย์ทั่วไทยอะนะครับ มหาวิทยาลัยที่สอนสัตวแพทย์อะก็น่าจะสอนเป็นภาษาอังกฤษกันหมด ซึ่งอันเนี้ยในเรื่องของreading นะครับ การอ่านภาษาอังกฤษอะไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับสัตวแพทย์ทั่วไป Writing ก็น่าจะพอเขียนได้ แต่ว่าที่มันจะยากก็คือ listening กับ speaking เพราะว่าคุณไปเรียนในช่วงเวลาที่คุณเรียนเนี่ย ทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษหมด คุณต้องตอบภาษาอังกฤษ คุณต้องอีเมลตอบกับคนในโครงการเป็นภาษาอังกฤษ คุณต้องทำวิจัยทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ คุณต้องอ่านบทความภาษาอังกฤษ อ่านวิจัยภาษาอังกฤษตอนเรียน อาจารย์ก็สอนภาษาอังกฤษถามตอบเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างคือใช้ภาษาอังกฤษหมดเลย เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษคือสำคัญมากๆ English is very important if you really want to join this program. So you must have the good level of English. So that's why you have to prepare yourself about the language proficiency นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้นะครับ ประมาณนี้อันนี้คืออันแรกที่เป็นแบบรู้สึกว่าเป็น requirement อันแรกที่คุณอาจจะต้องมีนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของ คุณน่าจะต้องมีสำหรับหมอเอกนะสำหรับคนอื่นหมอไม่รู้อย่างที่สองน่าจะเป็นเรื่องของแบบคุณอาจจะต้องมีความสนใจในด้านของระบาดวิทยานะครับ หรือว่า you need to interested in epidemiology because if you If you're not interested in, maybe it's kind of boring for you, because sometimes a lot of people think that epidemiology is kind of something that it's hard to understand, it's difficult to understand for some aspect. I don't know, but for me, I used to thought like that. ก็คือครับ บางคนเขาก็มองว่าระบาดมันเป็นอะไรที่แบบยากที่จะเข้าใจแล้วก็ใช้ศัพท์ยากๆ ใช้โปรแกรมทางสถิติยากๆอะไรเงี้ย คือบางคนถ้าเขาไม่ได้passion หรือเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ มันก็อาจจะทำให้เขาเบื่อแล้วเขาก็อาจจะไม่เรียนอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็อย่างแรกก็คือเรื่องภาษาอังกฤษที่คุณต้องมี อย่างที่สองก็คือคุณต้องมี อย่างน้อยคุณต้องมีความรู้หรือว่าคุณต้องมีพื้นฐานบ้าง อาจจะไม่ต้องถึงกับ advance ในตอนแรกที่คุณจะสมัคร แต่คุณก็ต้องมีพื้นฐานติดตัวมาบ้างอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่หมวยคิดว่าแค่นั้นคุณก็เตรียมตัวแล้ว เพราะว่าคือโครงการนี้ตอนที่สัมภาษณ์ใช่ปะเขาก็ไม่ได้เหมือนกับ require ว่าเราจะต้องแบบโหมีความรู้ด้านระบาดวิทยาแบบเป็นเทพมาเลยหรือเก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าพอหมอเอกเองหมอเอกก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านระบาดวิทยาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ เออแต่ว่าภาษาอังกฤษคือสำคัญจริง เพราะว่าถ้าคุณแบบไม่ได้ภาษาคุณคิดว่า คือต้องบอกว่าภาษาอังกฤษในการพูดและพูดแล้วก็ฟัง อันนี้คือสำคัญสุด แต่ว่าไม่ต้องสำเนียงอะไรดีมากมาย ขอแค่แบบสื่อสารได้แบบสื่อสารศัพท์ทางวิชาการได้คุยกับอีกคนนึงแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณจะสื่อไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นมันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องแบบโหแบบพูด like a native speaker. No, you don't have to do that. You don't need to. You don't need to be someone that speak like a native speaker. No. ไม่ต้องขนาดนั้นไงครับ ก็คือแค่แบบเออสื่อสารได้ก็น่าจะโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ นี่ก็คือเป็นจะเรียกว่าเป็น trick and tips ไหมก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็ใครมีคำถามอะไรไหมครับ ลืมถามเลย ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะกดไลค์กด love อะไรได้หมดเลยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนครับสำหรับ batch หน้าหรือว่า for next batch, for next year, I would love to invite all of you if you really want to study something about epidemiology or if you want to get another master degree, even you have already one master degree, two master degree, or three master degree. So if you want more master degree, or if you want to do the further education about epidemiology, please come. And next year it's waiting for you for next year. Yes, <laughs> if you have any question about this program, so just text me or comment anything that you want to ask me. Okay? ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามมาได้ หรือว่าถ้า ฟังไลฟ์นี้ไม่ทันฟังไลฟ์สดนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวหมอเอกจะเอาไว้ในหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนี่แหละครับในหน้า Facebook ของตัวเองก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เข้ามาฟังซ้ำฟังย้อนซ้ำได้เลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวยังไงคลิปนี้หมอเอกก็จะเอาไปลงใน YouTube ส่วนตัวด้วยนะครับก็ฝาก สุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็คือฝากช่องทางออนไลน์ของหมอเอกด้วยนะครับก็คือหมอเอกเนี่ยมี YouTube นะครับ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Page นะครับชื่อเดียวกันเลยก็คือหมอหมาพารวยนะครับตอนนี้ TikTok ยอดกำลังพุ่งมากๆมีคลิปนึงที่ทำไปเนี่ยคนดูไปแบบ 800,000 คนแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เข้าไปดูกันหน่อยเนาะเข้าไป ถือว่าเป็นจ่ายค่าเรียนจ่ายค่า เรียนในวันนี้ละกันนะครับว่าเนี่ยฝากกดไลค์กดเข้าไปกด subscribe กด follow นะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะทำคลิปดีๆแล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับทุกท่านจริงๆนะครับทางออนไลน์นะครับยังไงฝากหมอหมาพารวยด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับวันนี้หมอเอกไปก่อนนะเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็จะยังอยู่ใน Facebook 30 วันแล้วก็อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ Good night. Have a great night. Bye bye. If you have any question, don't hesitate to ask me. Please feel free to ask me any question. I would love to answer all of those questions. Bye bye. Good night.